สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟสำหรับหัวข้อ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะความรู้สึกของเขากันในหลายๆ มุมมองหลายๆมิตินะคะ แน่นอนคลิปนี้เป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ และพลังงานก็สามารถสลับข้างกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะ สามเดือน หกเดือนปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ อยากจะกดเข้ามาดูนะคะ ก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณช่วงเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ ออมอยากจะขอสนับสนุน เอ้ย ใช่สิ ออมอยากจะขอขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนช่องนี้มาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด กุมภานะคะ ออมก็จะพาน้องลักกี้ไปหาหมออีกแล้วนะคะ ไปตรวจเลือดจริงๆหมออ่ะนัด ยี่สิบแปด แต่พอดี ยี่สิบแปด เนี่ยออมต้องพาแม่เนี่ยออกไปตรวจตาที่ผ่าต้อที่โรงพยาบาลแล้วมันนัดชนกัน ก็เลยจะพาน้องไปวันพรุ่งนี้แล้วพอดีมียาหมดด้วย นะคะ ก็เลยพานะคะ โจทย์ใช่โจทย์ป่ะหรือจำเลย <laughs> นั่นแหละ พาน้องลักกี้มาให้ทุกคนได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วออมจะให้เข้าไปดูรูปในชุมชนไง ใครอยากรู้จักน้องนะคะ เข้าไปดูที่ชุมชนของช่องได้คือแถบนะ กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ดูช่องนะคะ แล้วก็เลื่อนๆนะมันจะมีวิดีโอ playlist ใช่ไหม แล้วชุมชนจะอยู่ในสุดออมจะเอาน้องไปโพสต์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ค่ารักส่งรักษาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เงินสนับสนุนช่องที่ทุกคนโอนมา เป็นประโยชน์อย่างมากเลยกับน้องลักกี้กระต่ายคอเอียง ที่ออมรับอุปการะมาร่วม เก้า ปีแล้วนะคะ อีแม่มันก็โอ้ยเข้าออกโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าน้องเขาคอเอียงได้ตั้งแต่ขวบหนึ่งใช่ไหมนั่นแหละ แล้วก็ไม่ไม่เคยห่างโรงพยาบาลอีกเลยค่ะ ก็เลยเงินก้อนนี้นะคะ เงินสนับสนุนช่องนี้จะมีประโยชน์กับน้องมากเลย พรุ่งนี้จะพาน้องไปโรงพยาบาลแล้ว ใครอยากช่วยเหลือน้องนะคะ ใครอยากทำบุญหรือว่ารักหมอออม รักน้องลักกี้ก็ได้ รักช่องนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ ก็ช่วยกันสนับสนุนช่องกันเข้ามา วันนี้พาลักกี้มาหาทุกๆคน ขอบคุณลุงลุงป้าป้านานาอาอาพี่พี่น้องๆนะครับ ที่เมตตานะครับ เอ่ออะไรอะโอนเงินมาให้ผมได้ใช้รักษาตัวเองครับผมขอบคุณครับนะคะ จริงๆอ่ะเงินสนับสนุนช่องอ่ะออมก็จะมีเอาไปใช้ทำบุญบ้างแหละ แต่ช่วงเนี้ยค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับน้องลักกี้คือค่อนข้างเยอะไง ก็เลยแบบเก็บ save เอาไว้ดูแลน้องก่อนนะคะ เพราะว่า คือตั้งแต่ไอ้ผ่าฝีใต้ตาเนี่ยเนี่ยผ่าฝีใต้ตาเนี่ยก็คือทำแผลเกือบทุกวันใช่ไหมแล้วจนห่าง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 มาจนใกล้หายแล้วเนี่ย เออนะคะ ก็เลยทำให้ เอ่ออาจจะเริ่มเบาได้บ้างแต่ออมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเบาได้ถึงขนาดไหนไงก็เลยยังไม่กล้าแบบ ยังไม่กล้าเอาไปทำบุญเท่าไหร่อยากจะเก็บไว้ให้น้องก่อน แต่ถ้ามันมีเยอะๆจริงๆอ่ะเฮ้ยมันมีเหลือๆจริงๆอ่ะ สมมติอยู่ดีๆแบบรวมๆกันได้เป็นหมื่นเนี่ยเออออมก็อาจจะทำบุญบ้างก็ได้นะแต่พอดีมันแบบ สองพัน สามพัน อะไรเงี้ยออมก็เลยเฮ้ย save ไปให้น้องก่อนเพราะว่า ยอดยอดเยอะสุดนะคะ หมายถึงว่าเอ่อที่เวลาหมอนัดอะที่เคยพาไปมันห้าพันกว่าบาทอะ อันนั้นคือยอดแบบที่ค่อนข้างตกใจนะ แต่ว่าก็ก็เป็นหลายโรคไง มันก็เลยเยอะใช่ไหมคะนะ เพราะฉะนั้นก็ ใครนะคะ รักช่องนี้รักน้องลักกี้ ก็โอนเงินมาทำบุญกับผมหรือสนับสนุนช่องได้ด้วยครับนะคะ เงินก้อนนี้ตกถึงท้องออมน้อยมากเลยส่วนใหญ่ลักกี้เอาไปกินหมดเลยนะค่าเม็ดเม็ดค่ายาด้วยนะคะ ค่ายาค่ารักษาทุกอย่างเลย พาน้องออกมาให้ทุกคนเห็นแล้วนะเผื่อใครคิดถึงลักกี้นะคะ อ่ะไปเดี๋ยวแม่จะทำงานก่อนนะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมไปไปไปเดี๋ยวปล่อยเอากี้ลงก่อน เอากี้ลงก่อน ฮึโอ้ เอากี้ลงก่อน มา <laughs> ก็จะวุ่นวายนะวันไหนเอาลูกเข้ากล้องเนี่ย อีแม่มันก็รักรักลักกี้นะ เขาเป็นกระต่ายน่ารัก เอาไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าเขาอะคอเอียงด้วยไหมนะคะมันเลยทำให้เขาแบบเรียบร้อยกว่ากระต่ายปกติอะนะแล้วเขาก็จะแบบน่ารักขนาดหมอพยาบาลเนี่ยยังรักกันทั้งโรงพยาบาลเลยแบบโอ๊ยน้องลักกี้แบบนิสัยดีน่ารักอะไรเงี้ย โอ๊ยดมยาดม หอม เฮ้ยมาค่ะเรามาเข้าคำทำนายดีกว่าเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะคะชาวธาตุไฟว่า คน ที่คุณมานึกถึงเนี่ยนะคะที่เห็นหัวข้อคลิปแล้วก็กดเข้ามาดูเลยเนี่ยขอดูก่อนเลยว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุไฟกับคนคนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เขาตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณขอดูก่อนว่าเขาคนนั้นกับคุณเป็นยังไงชาวธาตุไฟกับคนคนนั้นเป็นยังไง ขอดูก่อนนะ เอ่อมีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เออก็ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงร่วมงาน หรือ เรียน ด้วยกันก็ได้งานหรือเรียนก็ได้อาจจะยังไม่เคยบอกรักบอกชอบกันก็ได้นะแบบ แอบซ่อนความรู้สึกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบมิตรภาพดีๆกัลยาณมิตร friend zone ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ดูมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ ก่อนก่อนหน้านี้โอ้ยมันก็ดูจะ take action กันอย่างมากมายเอาไม่แน่ใจว่าเป็นการ take action ในเชิงแบบเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนหรือเปล่า เออหรือว่า take action ในเชิงชู้สาวก็ได้แต่ว่ามันมีมันมีการเก็บอาการกันอยู่นะมันมีเจ็ดดาบ หรือความสัมพันธ์นี้เปิดเผยไม่ได้ก็ได้ไง นะ เนี่ย นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณกับเขาความสัมพันธ์เป็นยังไง ออมมองว่าน่าจะเป็นในลักษณะ กัลยาณมิตรมิตรภาพที่ดีเพื่อน friend zone หรืออะไรอย่างนี้นะออมมองออมมองเห็นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะไม่ว่าจะบอกความรู้สึกให้กันรับรู้หรือว่ายังไม่บอกก็ตามอ่ะ อืม นะ มีแรงดึงดูดค่ะ มีความสนอกสนใจ กัน ในบางเคสเนี่ย มีการบล็อกปิดกั้น ใส่หน้ากากอะไรกันด้วยนะ บล็อกปิดกั้นแอนตี้ อ่ะ บล็อกปิดกั้นแอนตี้ก็ได้ ถ้าไม่ใช่การบล็อกปิดกั้นคือแอนตี้เรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ บล็อกปิดกั้นแอนตี้ ใส่หน้ากากกันอะไรเงี้ย แล้วก็ เอ่อ ในระหว่างนั้นน่ะ ที่ด้อมด้อมมองมองกันอยู่ หรือว่าแบบที่แบบ เอ่อ มีเรื่องราวอะไรบางอย่างแบบ ที่เหมือนไม่ค่อยชอบใจอะไรกันอยู่อ่ะ ยังมีคนต้องการโอกาสนะคะ ในความสัมพันธ์อยู่นะ ยังต้องการโอกาสในความสัมพันธ์ให้ได้กลับมานะคะ อืม หรือถ้าไม่อย่างนั้นจะอย่างที่บอกเป็นความสัมพันธ์ในเชิงแบบเพื่อนกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ friend zone อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม มีแรงดึงดูดต่อกันเยอะอยู่นะ ความคิดถึง ความกระมุ้งกระมิ้งแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นมิตรภาพดีๆอะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มันเป็นแรงดึงดูดนะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่า เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟบ้างนะคะ เขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่ชาววันเสาร์นะคะ หรือว่ามังกรก็ได้ มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ มันเหมือนเมื่อกี้ได้ยินขึ้นมาเลยนะ มันเป็นเพลงอะไรอ่ะ กลับกลับมาได้ไหมฮะ ได้ยินขึ้นมาแค่เนี้ย เพลงของใครอ่ะ เพลงอะไรนะ ใครรู้เขียนต่อสิ กลับมาได้ไหมฮะ เพลงอะไรนะ <laughs> คุณคุณ ออมว่านะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะคะว่า ตัวเขาเองเหมือนไม่แน่ใจว่ามันคือความรักหรือเปล่า หรือเขาเองเนี่ยเคยปฏิเสธความรักครั้งนี้ด้วย มันมีสอง สองประการนะ เอ่อ ไม่แน่ใจตัวเองว่ามันใช่ความรักหรือเปล่านะคะ หรือเป็นการปฏิเสธ ความรักครั้งนี้นะคะ เอ่อ ทีนี้ ออมมองว่าเขาดูไปดูมา มองไปมองมา เขาก็เริ่มรู้สึกว่า สองประเด็นนะ รู้สึกอยากให้ป้วนเปี้ยนกัน เป็นเพื่อนอย่างนี้แหละ <laughs> นี่ประเด็นแรกก่อนนะ รู้สึกว่าอยากให้ป้วนเปี้ยนกันแบบ เป็นเพื่อนเป็นกลุ่มกันอย่างนี้แหละ ดูดูไปก่อน อยากจะดูดูไปก่อน ยาวๆไป เพราะอะไร เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยปฏิเสธรักครั้งนี้ หรือก่อนหน้านี้เขาเคยไม่แน่ใจว่ามันคือความรักหรือเปล่าใช่ไหมอืม เขาก็เลยอยากจะให้ป้วนเปี้ยนกันไปดูดูกันไปก่อนแบบเพื่อนอย่างนี้แหละ การแรกก่อนนะ ทีนี้เคสที่มีการบล็อกปิดกั้นออมมองว่าเขามองไปมองมา พอแบบมันมีความห่างกันอะ ออมมองว่าเขาน่าจะอยากรู้เรื่องคุณแล้วก็อยากให้กลับมา นี่คือในประเด็นที่ถ้า ถ้าพวกคุณมีการบล็อกปิดกั้นกันนะคะ เขาน่าจะรู้สึกอยาก อยากให้กลับมานะคะ อยากให้กลับมา อืม อันนี้คือกรณีบล็อกปิดกั้นนะ คืออยากให้กลับมา แต่ถ้า ไม่ใช่ก็คืออยากจะให้ป้วนเปี้ยนกันดูกันไปนะ แล้วเขารู้สึกอยากกลับมาหาคุณในรูปแบบไหน หรือถ้าอยากให้ป้วนเปี้ยนกัน ให้ป้วนเปี้ยนกันแบบไหนคะ ถ้าเขาอยากรู้สึกอยากจะป้วนเปี้ยนกับคุณ หรือรู้สึกอยากให้คุณกลับมา เขารู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบไหน เขารู้สึกอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน อันนี้จะเน้นเรื่องความรู้สึกนะ ราศีธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก วันเสาร์ เอ่อ โน วันพฤหัสธนูมีน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ถ้าอยากให้ป้วนเปี้ยนกัน อยากให้ป้วนเปี้ยนกันแบบไหน หรือถ้าอยากให้กลับมา อยากให้กลับมาเป็นแบบไหน อาจจะแบบอยากให้กลับมารัก ห่วงใย รักห่วงใยไม่ไปไหนจากกันอีก อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ รักห่วงใยไม่ไปไหนจากกันอีก หรือ ช่วย support กัน สนับสนุนกัน เป็นกำลังใจให้กัน อบอุ่นกัน อะไรเงี้ย แสดงว่าเขาต้องรู้สึกอยาก ให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันได้ป้วนเปี้ยนวนเวียนหรือกลับมามีความอบอุ่นซึ่งกันและกันบางอย่าง เป็นความอบอุ่นทางใจกำลังใจการ support ก็ได้ แล้วยังไง แล้วไม่ไปไหนจากกันอีก ไม่ปล่อยกันไปอีก อะไรอย่างเงี้ย อืม อีกในยะหนึ่งนะ อมว่าเขาอาจจะไม่ค่อยกล้าคิดขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่า เขากลัวอะไรบางอย่าง เขาระแวงอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้อะ ความรู้สึกของเขานะคะ ถ้าเขาจะกลัวหรือระแวง เขากลัวหรือระแวงเรื่องอะไร ที่เกี่ยวกับคุณค่ะ ถ้าเขาจะกลัวหรือระแวงอะไรในความสัมพันธ์นี้เขากลัวหรือระแวงเกี่ยวกับอะไร มีไพ่ชาวกรกฎหรือวันจันทร์ เขาจะกลัวหรือระแวงเกี่ยวกับอะไร ไพ่ชาวกัน เอ่อ เขาจะกลัวหรือระแวงเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ ความซ่อนเร้น เกี่ยวกับการคาดเดา สถานการณ์ไม่ได้ เช่น เขาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าความสัมพันธ์นี้จะนำพาความสุขความพึงพอใจมาให้เขาได้ไหม แสดงว่าเขาเป็นคนชอบความสุข ความพึงพอใจความสบายใจส่วนตัวสูง นะคะ เขาก็เลยกลัวว่า ไอ้ที่มันอ่านไม่ออกเดาไม่ถูกคาดเดายากเนี้ย มันจะ สร้าง ความรู้สึกที่ดี ให้ให้กับตัวเขาได้ไหมอะไรเงี้ยแสดงว่าเขาเขากลัวหรือเขาระแวงอะไรก็ตามที่คาดเดาไม่ได้อะ เออเพราะว่าเขาเขาต้องการให้ผลลัพธ์มันออกมาดีหรือต้องการที่จะมีความสุขอะ สอง นะคะเขากลัวเกี่ยวกับอุปสรรคในความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในเชิงลับความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้มันต้องซุ่มๆมันต้อง แอบแอบซ่อนๆกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือกรณีถ้าเขากลัวหรือระแวงอ่ะ อืม นี่คือสาเหตุที่เขาเลยอยากให้ไปกันเรื่อยๆไง เออ นะคะเขาอยากให้ไปเรื่อยๆเพราะเขากลัวหรือระแวงสิ่งเหล่านั้นนะคะ อืม เป็นคนกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นยังมาไม่ถึงกลัว จะ ไม่ได้รับความพึงพอใจหรือไม่ได้รับความสุขใจสบายใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อ่ะอืม เอิ่ม แล้วเขารู้สึก ยังไงกับสถานการณ์ความสัมพันธ์อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์แล้วนะแล้วเขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ อืม คิดหนักคิดเยอะ รู้สึกปวดหัว หรือว่าหนักใจอะไรบางอย่างค่ะ เขากลัวความไม่แน่นอนความไม่มั่นคงจริงๆ เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเขาอยากให้มันดีอยากให้มันมั่นคงอะ ในบางเคสเขาคิดถึงเรื่องการงานเป็นหลักในความสัมพันธ์นี้ในบางเคสเขาคิดถึงเรื่องเซ็กส์สิบแปดบวกเป็นหลักสำคัญคือมันหมายความว่าบางคนอาจจะบูชาเรื่องเซ็กว่าจะต้องอุดมสมบูรณ์นะแบบมันจะต้องดีมันจะต้องแบบมั่นคงเรื่องเซ็กต้องแบบโอ้โหแบบต้องฉ่ำเออใช้คำนี้ต้องฉ่ำมันต้องเรื่องเซ็กมันต้องฉ่ำอะไรเงี้ย มันต้องดีก็เลยแบบ ไม่แน่ใจอึดอัดคับข้องใจหรืออดทนว่าเออ มันจะมันมันมันจะดีไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความรู้สึกต่อ สถานการณ์ความสัมพันธ์มีความหนักอกหนักใจเกี่ยวกับอนาคตของความสัมพันธ์เหมือนกันไม่ว่าเซ็กจะฉ่ำไหม งานจะดีจริงๆไหมนะคะหรือว่าความสัมพันธ์นี้จะมั่นคงได้จริงๆไหมอะไรเงี้ย อืมรู้สึกหนักใจต่อในการที่จะประคับประคองให้มันดีให้มันฉ่ำให้มันมั่นคงอะไรเงี้ยนะคะ อืมกับในในสถานการณ์นี้นะ อืม จากความรู้สึกต่างๆของเขาที่มีให้คุณ และความรู้สึกต่างๆที่มีให้ต่อสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องทำยังไงเออกับคุณนะคะไอความรู้สึกที่มีมากมายเหล่านั้น มันผลักดันให้เขารู้สึกว่าจะต้องทำยังไงกับคุณค่ะแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำยังไงกับคุณ มีไพ่วันจันทร์หรือกรกฎ มันผลักดัน วันอาทิตย์ อืม บางเคสถ้ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้ ถ้ามันเดา อนาคตไม่ออก เดาสถานการณ์ไม่ได้ ถ้าความสัมพันธ์นี้เปิดเผยไม่ได้เป็นความลับปกปิดซ่อนเร้น แล้วมันหนักอกหนักใจ เขาจะปล่อยวางให้เป็นอิสระไปค่ะ นะคะ อันนี้คือประมวลผลจากความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยต่อสถานการณ์ความสัมพันธ์ด้วยบลาบลาบลาทั้งหลายนะ ถ้ามันหนักอกหนักใจอ่ะ เขาก็อาจจะปล่อยวางให้เป็นอิสระ ไปจากกัน อันนี้คือความรู้สึกที่เขาจะทำนะ อืม ความรู้สึกที่เขาจะทำแต่ในบางเคสเพื่อเงิน เพื่อผลประโยชน์เพื่อสัญญา เพื่ออะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ก็ตามที่มันเป็นหลักเป็นฐานเป็นสิ่งจับต้องได้ เป็นความมั่นคงอะไรเงี้ย เขาจะยอมแบกหามนะคะ อ่า เหมือนกับยอมแบกหามเพื่อให้ยังมีโอกาสที่จะได้มีกันเพราะฉะนั้นมันจะเป็นสองช้อยเลยถ้าคนคนนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับคุณเรื่องผลประโยชน์อะไรใดๆแต่อย่างใดแม้แต่น้อยเขาอาจจะรู้สึกว่า ไอ้การส่องจิตส่องใจไอ้อาการที่เดาสถานการณ์ไม่ได้ไอ้ลักแอบซ่อนเนี่ย มันหนักอกหนักใจเกินไปเขาจะปล่อยวางให้เป็นอิสระไปนะคะแต่คำว่าเป็นปล่อยวางเป็นอิสระมันอาจจะไม่ใช่เลิกก็ได้ไงแต่เดี๋ยวไปขยี้แล้วกัน นะคะ แต่ปล่อยวางเป็นอิสระไปแต่ถ้าเกิดแน่นอนมีความรับผิดชอบร่วมกันหรอมีงานมีเงินมีสิ่งที่เป็นหลักเป็นฐานจับต้องได้โน่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แน่นอนเอามาว่าเขาจะแบกจะหามจะรับผิดชอบร่วมกันไปนะคะ เช่นมีลูกด้วยกันก็รับผิดชอบกันไปอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะขยี้ต่อ แล้วเอ่อ เขาจากความรู้สึกทั้งหมดที่มันประมวลผลขึ้นมาบนโต๊ะ ณตอนนี้อ่ะ เขา รู้สึกอยากจะเลิกกับคุณไหมคะเขารู้สึกไหมว่าอยากไม่ไปต่อแล้ว เขารู้สึกไหมว่าไม่อยากไปต่อกับคุณค่ะ เขารู้สึกไหมว่าไม่อยากไปต่อกับคุณ เขารู้สึกไหมว่าไม่อยากไปต่อกับคุณ ไม่นะเอามองว่าเขาสามารถข้องเกี่ยวกับคุณตามความจำเป็นได้ค่ะ แต่เขาจะให้อิสระ พอสมควรนะอิสระตัวเองอิสระความสัมพันธ์ให้อิสระคุณ ข้องเกี่ยวกันเป็นเหมือน friend with benefit ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินผลประโยชน์เข้าข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องจำเป็นองค์กรอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ออมว่ามันไม่ใช่การที่เขาจะรู้สึกว่าจะต้องจบหรือเลิกค่ะไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะแต่ว่าก็ดูให้อิสระตัวเองหรือคุณพอสมควรแล้วก็ ยึดถือเอ่อยึดถือในสิ่งที่ถูกต้องจารีตประเพณีศาสนาหรือว่ากรอบความคิดของเขาเป็นหลักด้วยค่ะอืมนะ ประมาณนี้นะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูข้อความจากเขาสักหน่อยสิ เขา เขามีข้อความอะไรอยากบอกไฟเดี๋ยวออมจะเอาผสมกันหลายๆสำรับดีกว่าจะได้สนุกสนุกหน่อยนะเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกไฟบ้างเอาสำรับละสามใบเนาะ ข้อความเขาบอกว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณจ้าดาหลิง เขากลัวที่จะคุยกับคุณทำไมอะทำไมกลัวกลัวกลัวอะไรกลัวใจอ่อนกลัวหวั่นไหวกลัว กลัวจะดูเป็นเด็ก นะคะ อุ้ยเขาบอกว่าเขาเหมือนรู้จักคุณจากที่ไหนสักที่หนึ่งมันเป็นเซนส์ความรู้สึกสัญชาตญาณ รักข้ามอดีตการมาอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงเขาอาจจะรู้สึกเซนส์ได้ว่าเอ๊ะเหมือนรู้จักกันเนาะเหมือนเราเคยเจอกันที่ไหนเหมือนคุ้นคุ้นคุณใต้สำรับคืออะไร เอ่อเอาว่า reach out น่าจะเหมือนว่าเขาอยากไขว่คว้าคุณนะ อืมอยากไขว่คว้าคุณเอามาดูอีกสำรับบ้างดิ เอาเอา mix mix บ้างนะเอาเบื่อแล้วเปิดสำรับเดียว อ่ะสำรับนี้มีอะไรจะบอกสามใบค่ะ เขาอยากบอกชาวธาตุไฟว่า เขาบอกว่าเขาซ่อนอยู่เบื้องหลังวัตถุเช่นเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนอย่างที่อมพูดไงหรือว่ามีอะไรบางอย่าง เป็นหลักเป็นฐานเป็นสิ่งจับต้องได้อย่างที่อมบอกอ่ะเออเขาบอกเขาซ่อนตัวเองอยู่เบื้องหลังเลยไม่ได้เป็นตัวของตัวเองหรือไม่ได้เป็นไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงกับคุณก็ได้นะคะ เขาบอกว่าเขาสัมผัสได้ว่าชาวธาตุไฟจะทิ้งเขาไว้ข้างหลัง ว้ายเขาบอกว่าเขาทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขาพอเขาเซนได้ว่าเซนได้ว่าชาวธาตุไฟจะไม่ไปต่อแน่เลยชาวธาตุไฟจะนู่นนี่นั่นเขาอาจจะชิงทิ้งคุณก่อนเพราะว่าอาจจะกลัวเสียฟอร์มกลัวเจ็บกลัวหน้าแตกกลัวหน้าแหกนะคะหรือว่าไม่อยากเจ็บ ไม่อยากเป็นคนที่ถูกทิ้งก็ได้นะคะ อะไรอย่างนี้นะใต้สำรับอะไร เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนหรอกอยากเป็นมากกว่าเพื่อนแน่ๆเอ๊ะอีกสักสำรับสิ <laughs> mix ไปเลยนะ มืดไปไหมเนี่ย อ่ะสำหรับนี้ค่ะสำหรับพี่หมี พี่หมีเขาอยากบอกอะไรธาตุไฟบ้าง เขาอยากบอกอะไรธาตุไฟ เขาบอกว่าเขาแอบมองแอบฟอแอบส่องคุณอยู่ตลอดเลยจ้านะคะ เขาเข้าใจว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขาด้วยค่ะ รักนะแต่เขาไม่แสดงออกอย่างที่บอกเคสที่แบบปากหนักไม่เคยบอกรักบอกชอบกันก็น่าจะมีอยู่นะ ใต้สำหรับสิ้นสุดทางเพื่อนคนคนนี้ไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนกับคุณหรอกจริงๆนะคะเอาจริงๆอะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูพลังงานชาวธาตุไฟดิคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขาเหรอเอาใบเดียวแค่นั้นแหละ แล้วชาวธาตุไฟคุณรู้สึกยังไงกับเขาเหรอขอใบเดียวนะ อ๋อคุณรออะไรไม่รู้เนี่ย เหมือนมีแรงดึงดูดอยู่อ่ะเหมือนก็ยังมีความสนใจอ่ะ ยังมีความสนใจยังมีแรงดึงดูดนะแต่รอหรือว่าตัวคุณเองเว้นระยะห่างช่องว่างนะคะหรือยังสนใจเขายังมีแรงดึงดูดกับเขาแต่ว่าคุณรู้สึกว่ามันห่างไกลกันรักทางไกลก็ได้ งั้นสรุป คุณรู้สึกยังไงเอาว่าคุณน่าจะยังมีแรงดึงดูดกับเขายังรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่มีต่อกันแต่ว่าเออมันไกลกันเนาะมันห่างกันเนาะหรือว่า มันมันเว้นระยะกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็เป็นความรู้สึกใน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 ทิศทางที่บวกนะแต่ว่าในทิศทางที่ จะทำให้เขาเข้าใจคุณผิดได้ก็คือความคีปคูลความเป็นคนเอ่อมีอีโก้มีมาดมีฟอร์มหรือภาวะความเป็นผู้นำที่ทำให้คุณไม่ยอมอ่อนอ่อนข้อให้ใครหรือไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้เห็นไอ้ตรงนี้แหละที่จะทำให้เขาเข้าใจคุณผิดได้ค่ะ เอาล่ะยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะคะพรุ่งนี้จะพาลักกี้ไปหาหมอแล้วนะคะก็ฝากช่วยกันสนับสนุนช่องกันมาเยอะๆนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาน้องไปอัปเดตให้ในชุมชนนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะฝากช่วยดันเอ่อ subscribe ให้ถึงแสน sub จะได้เอาโล่เงินมาฉลองกับทุกๆคนจะได้แจกของรางวัลนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาโล่เงินมาประดับตรงนี้นะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเป็นความภาคภูมิใจของช่องนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย